สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมแม็กครับแล้วเราอยู่กับงานเปิดตัวและทดลองขับขี่เป็นครั้งแรกในประเทศไทยกับ BMW F เก้าร้อย ครับ คันนี้เลย วันนี้เราจะได้ขี่ทั้งหมด สอง รุ่นนะ ทั้ง F เก้าร้อย และ F เก้าร้อย GSA ครับ ความสนุกและความน่าสนใจจะเป็นยังไง จะขับขี่ง่ายไหม รวมไปถึงมีอะไรปรับเปลี่ยนบ้างวันนี้จะพาไปชมพร้อมๆกันครับ ไปครับ
ก่อนจะไปขับขี่ครับ มาดูในเรื่องของสเปคคร่าวๆกันก่อนครับสำหรับ BMW F เก้าร้อย GS นั้นบอกเลยว่านี่ไม่ใช่รุ่นที่อัปเกรดจาก F แปดห้าศูนย์ GS นะ จริงๆทางค่ายนะครับบอกเลยว่านี่คือรุ่นใหม่ที่มีการเปลี่ยนโฉมทั้งหมด All New ก็ว่าได้ครับผม โดยสรุปคร่าวๆครับสำหรับ F เก้าร้อย GS และ F เก้าร้อย GSA ครับ ตัวรถเนี่ยถูกเปลี่ยน part ใหม่มากถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในรถคันนี้ครับทำให้น้ำหนักตัวรถนั้นเบามากขึ้นถึง สิบสี่ กิโล ตัวท่อครับถูกเปลี่ยนมาใช้ท่อ Akrapovic เป็นท่อติดรถมาเลยนั่นหมายความว่าคุณได้ในเรื่อง performance และเรื่องของน้ำหนักที่เบามากยิ่งขึ้น สวิงอาร์มถูกเปลี่ยนใหม่ครับ ถังน้ำมันครับถูกเปลี่ยนจากตัวที่เป็นวัสดุเหล็กและอลูมิเนียมเนี่ยเปลี่ยนให้เป็นพลาสติกทำให้ตัวรถมีน้ำหนักเบามากขึ้น เปท้ายใหม่มีการปรับทรงดีไซน์ให้มีความเพียวและแข็งแกร่งมากขึ้น ตัวแบตเตอรี่ใหม่รวมๆแล้วโอ้โหที่ผมว่ามาเนี่ยตัวรถเบามากขึ้นและก็ขับขี่สนุกขึ้นแน่นอนนี่คือสิ่งที่ทาง BMW อยากให้เป็นในรถคันนี้ครับ ในเรื่องของเครื่องยนต์ครับถูกปรับปรุงใหม่ครับโดยใช้เครื่องยนต์สองสูบแถวเรียงระบายความร้อนด้วยน้ำขนาด แปดร้อยเก้าสิบห้า ซีซี จากเดิมเนี่ยอยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบสาม ซีซี นะให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ด กิโลวัตต์ต่อ หนึ่งร้อยห้า แรงม้าที่ แปดพันห้าร้อย รอบต่อนาทีครับแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบสาม นิวตันเมตรที่ หกพันเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบต่อนาทีโดยตัวรถนั้นถูก set up และออกแบบให้ขับขี่ทั้ง touring และออฟโรดทั้งในรุ่น GS และก็รุ่น GSA ครับผม และในเรื่องของช่วงล่างครับต้องบอกเลยว่ามีการพัฒนาใหม่ครับเพราะว่าเป็นช่วงล่างหน้าแบบ fully adjust ครับทั้งหน้าและหลังซึ่งมันก็ทำให้ในเรื่องของการ setting ในการขับขี่เนี่ยทำได้ละเอียดและก็ดีมากยิ่งขึ้นครับและในเรื่องของฟังก์ชันและเทคโนโลยีต่างๆยังมีอย่างครบถ้วนครับในเรื่องของโหมดการขับขี่ที่สามารถปรับได้จากหน้าจอ ที เอฟ ที ครับนอกจากนี้ยังมาในเรื่องของชุดติดตั้งหน้าจอ จี พี เอส ต่างๆที่มารองรับในเรื่องของนี้ครับระบบต่างๆ Quick Shift ตรง Quick Shifter ตรงนี้ยังมีมาให้อย่างครบถ้วนครับผม โดยทั้งสองรุ่นนะครับมีความแตกต่างกันอยู่อย่างย่อยๆเดี๋ยวผมจะย่อยฟังนะสำหรับ F เก้าร้อย GS ครับตัวรถเนี่ยตรงนี้บอกเลยพร้อมลุยสำหรับสาย Enduro มากยิ่งขึ้น ตัวนี้จะมีมาด้วยกัน สอง สีด้วยกันนะ กับสีดั้งเดิมครับ จี เอส Trophy แล้วก็ในเรื่องของสีเหลืองซาวเปาโลครับ สิ่งที่มองเห็นได้ง่ายจากรถคันนี้ครับ ก็คือเพิ่มการ์ดใต้เครื่องยนต์เป็นแคร้งกันพวกหินดีดหินอะไรเนี่ยมีมาให้แล้วครับ handguard อลูมิเนียม ชิวหน้ามีการปรับขึ้นสูงเล็กน้อยครับทำให้การขับขี่ในสไตล์ Enduro ทำได้อย่างดีมากยิ่งขึ้นครับ แล้วในส่วนของอีกรุ่นครับสำหรับ เอฟ เก้าร้อย GSA ครับ ตรงนี้ต้องบอกเลยว่าแตกต่างกันในเรื่องของถังน้ำมันเนี่ยมีขนาดใหญ่มากยิ่งขึ้นถึง ยี่สิบสาม ลิตรครับเบาะนั่งก็จะแตกต่างกัน เบาะใหญ่นั่งสบายมากยิ่งขึ้น โช้คหลังปรับไฟฟ้าตามโหมดการขับขี่แล้วก็จัดแล้วก็สามารถตั้งค่าเองได้ครับ ในเรื่องของชุดไฟหน้ามีความส่องสว่างมากยิ่งขึ้น ชิลก็เช่นเดียวกัน เหมาะสำหรับในเรื่องของ adventure ก็จะมีความขนาดใหญ่ และก็เหมาะสมในการขับขี่ครับผม และนี่ก็คือเรื่องคร่าวๆสำหรับ เอฟ เก้าร้อย GS และก็ เอฟ เก้าร้อย GSA ครับ เดี๋ยวเราไปในเรื่องการขับขี่ต่อครับ ว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างครับผม BMW F เก้าร้อย GS และก็ F เก้าร้อย GSA เนี่ยใน route เนี้ยผมได้ลองขับขี่ทั้ง สอง รุ่นด้วยกันนะ โดยเส้นทางที่ทาง BMW ถูกแบ่งไว้เนี่ยจาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นทางดิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นทางฝุ่น แต่ก็ไม่ใช่ทางอย่างเป็น Hard Enduro มากนะ ก็เป็นพอให้ทางขรุขระ มีทั้งหินมีทั้งฝุ่น เรียกได้ว่าน่าจะได้ประสบการณ์จากการทดสอบขับขี่ครั้งนี้แน่นอน โดยครั้งแรกครับผมได้ลองขับขี่เจ้า เอฟ เก้าร้อย GS ก่อนต้องบอกเลยว่า ด้วยรูปร่างตัวรถเนี่ยสำหรับผมที่สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เนี่ยกำลังดีขึ้นไปคล่อมครับ แล้วก็ผมใส่รองเท้าในเรื่องของรองเท้า Enduro นะ เพราะฉะนั้นมันก็จะค่อนข้างเต็มเท้ากำลังดี เรียกได้ว่าไม่ต้องเขย่งครับ ยืนได้เต็มเท้า แขนตัวรถเป็น handlebar ยืนจับทั้งสองข้างแล้วรู้สึกมีความมั่นใจ ตรงช่วงระหว่างเอวตรง ตรงที่เป็นใต้ ระหว่างเบาะที่วางขาทั้งสองข้างอ่ะบอกเลยว่าตัวเบาะมีการมีการปรับปาดลงมาให้ตัวเรา กระชับได้มากยิ่งขึ้นนะ ตรงนี้ เรียกได้ว่าออกแบบมาให้รองรับไม่ว่าจะนั่งขี่หรือว่ายืนขี่เนี่ยกระชับได้ดีมากขึ้นครับ พอได้ลองสตาร์ทตัวรถเนี่ยก็บอกเลยว่าเสียงทุ้มแน่นตามสไตล์นะครับ บอกเลยแม้ว่าเสียงจะออกมาจากปลายท่อของ Akrapovic ครับ แต่ตัวรถมีระบบ servo ควบคุมอยู่ทำให้ซุ้มเสียงคันนี้มันไม่ได้ดังจนน่าหนวกหูครับ ออกจะทุ้มๆ และทำให้รู้สึกว่ารถคันนี้มันมีพลังแฝงอยู่ก็ว่าได้ครับ ว่าแล้วเราก็ไปขับขี่กันครับผมตัวรถเมื่อขับขี่บนทางปกติครับ ต้องบอกเลยว่าให้ความนุ่มนวลและไม่ได้รู้สึกถึงอาการสั่นของเครื่องเลยแม้แต่น้อยครับ แต่ว่าแล้วพอหลังจากเราได้ลองสลับขับขี่ลงบนทางดำหรือทางที่มีหินฝุ่นเนี่ยต้องบอกเลยว่าตัวรถตอบโจทย์อย่างมาก คันเร่งในมือครับ คุณจะสามารถใช้มันได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ เรียกได้ว่าถ้าใครมีฝีมือหน่อยนะครับ บอกเลยว่าออกตัวแบบ power slide รถคันนี้มี balance ที่ดีมากครับผมในการขับขี่ตัวรถมีความคล่องตัวผิวในโค้งได้เป็นอย่างดี และทำให้ผมรู้สึกว่าตัวรถมีน้ำหนักเบาเมื่อเราเปิดคันเร่งทุกครั้งเลยครับ ตัวชิวที่ให้มาเนี่ยต้องบอกเลยว่าสามผมผมรู้สึกว่ามันกันได้อยู่ที่กลางๆประมาณหนึ่งแต่ไม่ได้กันเต็มที่ แต่เอาจริงครับ เพราะว่าตัวรถเมื่อเราลงทางฝุ่นเนี่ยเราไม่ได้ใช้ในเรื่องของชิวอยู่แล้ว พอยืนขึ้นหนีบตัวรถ แล้วก็มองตรงไปข้างหน้าตัวรถให้ส่งตัวไปอย่างดี ไม่ว่าจะเจอทางไร มันทำให้เรา balance ตัวรถ และผ่านสถานการณ์นั้นไปได้ง่ายได้ครับผม จะว่าไปแล้วในเรื่องของโหมดการขับขี่ที่ผมได้เลือกใช้นะครับ จริงๆโหมดเขามีตั้งแต่โหมด Rain โหมด Road โหมด Dynamic โหมด Enduro แล้วก็โหมด Enduro Pro ครับ โดยที่โหมด Enduro Pro ที่มีมาให้ในรุ่นนี้ต้องบอกเลยว่ามันจะเป็นการ setting ค่าได้อย่างละเอียดมากยิ่งขึ้น รวมไปถึงเรื่องระบบช่วงล่างว่าจะใช้คันเร่งแบบไหนอัตรารอบแบบไหนก็ตามเนี่ยครับ แต่จริงๆหลักๆผมก็จะใช้อยู่โหมด Road กับโหมด Enduro หลักๆครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าก็ตอบโจทย์และทำให้เรามั่นใจในการใช้รถคันนี้มากขึ้นครับ แน่นอนว่าได้ขุมกำลังจากเครื่องยนต์ สอง สูบ แปดร้อยเก้าสิบห้า ซีซี ครับ กับแรงม้า หนึ่งร้อยห้า ตัวเนี่ย โหมดการขับขี่ที่ครบถ้วน คุณได้ระบบช่วงล่างที่ดีสำหรับ BMW F เก้าร้อย GS ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจในพศนี้เลยครับผม ส่วนถ้าใครชอบในการเดินทางครับสำหรับ BMW F เก้าร้อย GSA คุณก็จะได้อีกโหมดหนึ่งเลยครับ เพราะว่ารถคันนี้คุณสามารถนั่งขับขี่เดินทางไกลได้เป็นอย่างดี ซึ่งนั่นก็แล้วแต่ความชอบครับว่าคุณชอบแบบ feel แบบไหนครับ เพราะโหมดการขับขี่ของเจ้า GSA ที่มีมาให้เนี่ยชิวหน้ามันใหญ่กว่า รถคันนี้นั่งขับขี่ไกลสบายแน่นอน ไม่ว่าจะเป็น F เก้าร้อย GS หรือ F เก้าร้อย GSA ก็อยู่ที่คุณเลือกครับว่านิยามแบบไหนที่คุณชื่นชอบในการขับขี่ครับ ก็ลองไปเลือกดูที่ศูนย์ BMW ทั่วประเทศได้ครับ ไปลองขับขี่ตัวจริงดีกว่ามาฟังจากปากผมดีกว่านะ เดี๋ยวไปฟังบทสรุปกันครับว่าเป็นอย่างไรบ้างสำหรับทริปครั้งนี้ครับผม
เป็นยังไงบ้างครับ นี่คือเรื่องราวทั้งหมดครับของการทดสอบในครั้งนี้ครับสำหรับเจ้า BMW F เก้าร้อย GS แล้วก็ BMW F เก้าร้อย GSA ทั้งหมด สอง รุ่นนะ อย่างที่เราบอก detail และรายลงรายละเอียดนี้ค่อนข้างน่าสนใจไว้ครั้งหน้าครับ เรามีโอกาสเราอาจจะนำเจ้านี่ไปขับขี่ท่องเที่ยว แล้วก็น่าจะได้อีกประสบการณ์ก็เป็นได้ครับผมสำหรับวันนี้ก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทุกช่องทางของนิตยสารมอเตอร์ไซค์ด้วยครับ วันนี้ผมแม็กขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ